สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับ และวันนี้เรามากันแบบเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ แน่นอนว่ามันคือ Special Episode ครับ เป็นโอกาสพิเศษที่พี่แฮมมาพบปะผู้คนกันแบบเห็นหน้าเห็นตา ตอนนี้ผ่านปีใหม่มาสักระยะหนึ่งแล้วครับ ผ่านมาหลายวันแล้วชีวิตของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ อย่างช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าต้นปีใหม่เนี่ยพี่แฮมชอบมากๆเลย เพราะว่าอากาศมันเย็นครับเพื่อนๆ ในปีปีหนึ่งเนี่ยเมืองไทยมันจะเย็นสักกี่วันใช่ไหมครับ พี่แฮมเนี่ยมีโอกาสไปเที่ยวเขาใหญ่ด้วยครับ ก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปรับลมหนาวมาครับ สดชื่นมากๆ แต่หารู้ไหมครับเพื่อนๆ มนุษย์ภูมิแพ้แบบพี่แฮมแล้วก็อย่างหลายๆคนที่ฟังกันอยู่เนี่ย สิ่งหนึ่งเลยที่มันปะปนมากับอากาศหนาวคืออะไรครับ มันก็คือฝุ่นนั่นเอง ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันคือตัวอันตรายที่มันเข้ามากับลมหนาวครับ และทำให้เราเนี่ยต้องสูดควันพิษนะครับ หรือว่าสูดมลพิษเหล่านั้นเข้าไปในร่างกายโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัว ความน่ากลัวมันคืออะไรรู้ไหมครับ ความน่ากลัวของมันก็คือ เรามองไม่เห็นครับ เรามองไม่เห็นฝุ่น PM 2.5 หรือว่าฝุ่นควันพิษเหล่านั้นเลย ดังนั้นเราสูดลมหายใจเข้าไปเนาะ ทั้งทางปากก็ดี ทางจมูกก็ดีเนี่ย มันเข้าไปในร่างกายของเรา โดยที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ระมัดระวังร่างกายของเราครับ แต่ไม่ต้องกลัวไปครับเพื่อนๆ เพราะวันนี้พี่แฮมมีตัวช่วยแล้วครับ นั่นก็คือผู้สนับสนุนใจดีของพี่แฮมนั่นเอง ที่ส่งเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อ Levoit ครับ มาฟอกอากาศบริสุทธิ์ให้กับพี่แฮมถึงบ้านนี้เลย ทำให้พี่แฮมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนอยู่เขาใหญ่ตลอดเวลาเลยครับ โดย Levoit ครับเป็นแบรนด์เครื่องฟอกอากาศที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ ที่การันตีเรื่องของคุณภาพได้อย่างไม่ต้องมีข้อสงสัยครับเพื่อนๆ เรื่องการกรองอากาศพิษหรือว่าการกำจัดอนุภาค PM 2.5 นั้น ต้องบอกว่าเป็นงานถนัดของเครื่องฟอกอากาศ Levoit เลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยถูกออกแบบมาให้ดูเรียบหรูมินิมอลแล้วก็ดูแบบวางตรงไหนกับบ้านเนี่ยก็เข้ากันแล้วก็ดูดีไปซะหมด ตัวหน้าจอเนี่ยก็มีการบ่งบอกสถานะทุกอย่างเอาไว้แบบครบถ้วนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณ PM 2.5 การแสดงแถบสีเพื่อแจ้งคุณภาพของอากาศ การปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ รวมไปถึงการเปลี่ยนไส้กรองเมื่อถึงเวลา โดยรุ่นที่พี่แฮมใช้อยู่นี้ครับเป็น Levoit Core 400S ครับที่สามารถควบคุมพื้นที่ได้กว้างถึง 92 ตารางเมตรเลยนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นไม่ว่าจะเอาไปตั้งที่ห้องรับแขก ห้องครัว ห้องนอนเนี่ยได้หมดเลยครับ ไม่มีปัญหาตัวเดียวเอาอยู่ ยิ่งใครเนี่ยเอาไปไว้ในห้องนอนครับ ตัว Levoit Core 400S ตัวนี้ก็จะมีโหมด Sleep ด้วยนะครับ ซึ่งจะส่งเสียงรบกวนเนี่ยต่ำมากๆ เพียง 24 เดซิเบลทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้อย่างสนิท ไม่มีเสียงกวนใจ พร้อมได้อากาศบริสุทธิ์ไปด้วยเลยนะครับ หรือใครเป็นสาย pet lover ครับ มีน้องหมาน้องแมวอยู่ในบ้านเนี่ย ก็หมดกังวลเรื่องของกลิ่นแล้วก็ขนของน้องๆครับ เพราะว่าเครื่องฟอกอากาศ Levoit เนี่ยจัดการให้หมดแบบไร้กังวล การทำงานทั้งหมดครับก็ง่ายแสนง่าย เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเพื่อนๆ มันควบคุมผ่านแอปพลิเคชันที่ถูกออกแบบมาให้แบบ simple มากๆ ใช้งานง่ายสุดๆ อย่างที่หลายๆคนบอกครับว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยซื้อกันไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะสร้างภูมิคุ้มกันดีๆ ให้กับตัวเราเองแล้วก็คนที่เรารักได้นะครับ ด้วยเครื่องฟอกอากาศดีๆ ที่มีคุณภาพสักเครื่อง เพราะอากาศบริสุทธิ์เป็นของขวัญล้ำค่าที่เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะครับ ส่วนเรื่องราวในวันนี้ครับต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับ จะบอกว่าเครื่องกรองอากาศเนี่ยก็กรองได้แค่อากาศนะครับ แต่ว่าจิตใจของคนเราต้องบอกว่ายากแท้ครับที่จะกรองความมืดดำในจิตใจออกไปได้ แต่เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นพี่แฮมต้องพูดเหมือนเดิมก่อนนะครับว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับ ทุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง แล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารักครับ น้องๆอายุต่ำกว่า 18 ปี ตอนนี้พี่แฮมอยากให้มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันมีเกี่ยวกับเยาวชนด้วยครับ มีเกี่ยวกับความเซนซิทีฟของกฎหมายครับ ความละเอียดอ่อนแล้วก็มุมมองต่างๆ ดังนั้นมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยครับ ท่านจะได้ช่วยแนะนำเนาะแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ ยังไงถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังคดีในวันนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นที่เมืองยงอินจังหวัดคยองกีประเทศเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งเมืองยงอินที่ว่าเนี่ยมันเป็นเมืองสำคัญครับที่ตั้งอยู่ในเขตกรุงโซลซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเกาหลีใต้เลยใช่ไหมครับ ดังนั้นจำนวนประชากรเนี่ยก็จะอยู่กันอย่างหนาแน่นครับคล้ายๆกรุงเทพมหานครของเรานี่เลย รวมไปถึงอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งครับ ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์สูง 18 ชั้นเนาะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีคนเนี่ยอาศัยอยู่อย่างแออัดมากๆ ในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นได้มีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าคุณปาร์ค คุณปาร์คเป็นผู้หญิงอายุ 55 ปีแล้วนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ตามลำพังในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้น แต่สิ่งสิ่งหนึ่งเลยที่คุณปาร์คเนี่ยกลายเป็นที่จดจำครับของคนที่อาศัยอยู่ในทั้งอพาร์ตเมนต์แล้วก็ในระแวกแห่งนั้นเลยก็คือ คุณปาร์คเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารีกับน้องแมวเป็นพิเศษครับ คือแถวๆนั้นเนี่ยมันก็จะมีน้องแมวจรใช่ไหมครับ คุณปาร์คเนี่ยก็จะคอยเอาอาหารมาให้ครับ เอาแบบพวกกล่องลังหรือว่าเอาวัสดุต่างๆเนี่ยมาสร้างเป็นบ้าน ไม่ใช่แค่แมวจรบริเวณอพาร์ตเมนต์เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณปาร์คเนี่ยออกไปข้างนอก แล้วไปเจอแมวที่อื่นเนี่ยคุณปาร์คก็จะอุ้มครับแล้วก็กลับมาเลี้ยงดูครับ คอยให้อาหารมันแล้วก็คอยสร้างที่อยู่หลบลมหนาวให้กับน้องแมวต่างๆมากมาย ด้วยเหตุนี้ครับทำให้คุณปาร์คคนนี้ได้รับฉายาว่า Cat Mom นะครับหรือว่าถ้าแปลแบบตรงตัวก็คือแม่แมวใช่ไหมแต่พี่แฮมรู้สึกว่าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยน่าจะเรียกว่าป้าแมวมากกว่า อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นแม่แมวหรือป้าแมวเนี่ยพี่แฮมขอเรียกคุณปาร์คว่าคุณปาร์คเหมือนเดิมก่อนเนาะอย่างไรก็ตามครับจากพฤติกรรมของคุณปาร์คเนี่ยก็จะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดาครับมาฝั่งของคนที่ชอบก่อนเขาก็รู้สึกว่าคุณปาร์คก็มีจิตใจเมตตากรุณาใช่ไหมครับมีความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกอย่างน้องแมวอย่างสัตว์ต่างๆที่อาจจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เป็นแมวจรที่พลัดหลงมาอย่างน้อยก็ให้อาหารให้ที่อยู่อาศัยกับมันในขณะกลุ่มคนที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณปาร์คเนี่ยเป็นตัวปัญหามากๆเลยนะนอกจากจะเลี้ยงแมวจรที่มันแบบสร้างความวุ่นวายส่งกลิ่นเพราะว่าน้องแมวเนี่ยเขาก็ต้องขับถ่ายใช่ไหมครับดังนั้นกลิ่นอุจจาระของแมวเนี่ยถ้าเกิดใครเลี้ยงแมวก็จะรู้ดีว่ากลิ่นค่อนข้างรุนแรงครับดังนั้นพอมีแมวจรต่างๆมากมายซ้ำร้ายยังไปเอาแมวจรที่อื่นมาอีกเนี่ยมาเลี้ยงเต็มอพาร์ตเมนต์ดังนั้นครับกลิ่นต่างๆหรือแม้แต่น้องแมวมีความซุกซนเนี่ยบางทีไปคุ้ยหาอาหารเนี่ยมันก็สร้างความเลอะเทอะสกปรกไปทั่วบริเวณนั้นดังนั้นหลายๆคนครับก็จะมีความแบบไม่ชอบเลยครับรู้สึกรังเกียจมีการไปแจ้งนะครับหน่วยงานของรัฐเนี่ยให้มาจัดการกับทั้งแมวแล้วก็คุณปาร์คด้วยนะครับบอกว่าเนี่ยมันสร้างความสกปรกแล้วก็ความเสียหายมากๆอย่างไรก็ตามครับไม่ว่าคนจะชอบหรือว่าคนจะไม่ชอบเนี่ยคุณปาร์คก็ไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรมของเธอเลยครับเธอยังคงเป็นป้าแมวนะครับที่มีความเมตตากรุณาต่อน้องแมวทุกตัวเลย ทุกอย่างครับก็เป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันที่ 8 ตุลาคมปี 2015 ครับในวันนั้นเนี่ยคุณปาร์คก็เจอกับเพื่อนคนหนึ่งตามข้อมูลเนี่ยเพื่อนคนนี้ก็ชื่อว่าคุณปาร์คเหมือนกันดังนั้นเพื่อความไม่สับสนพี่แฮมเรียกเขาว่าเพื่อนคุณปาร์คแล้วกันเนาะคุณปาร์คกับเพื่อนคุณปาร์คเนี่ยก็เหมือนทำเหมือนเดิมครับก็เดินไปแถวแถวอพาร์ตเมนต์แล้ววันนั้นเนี่ยเขาเพิ่งไปเหมือนเจอแมวตัวหนึ่งครับจากที่อื่นเนี่ยแล้วก็รับมานะครับมาดูแลแถวแถวอพาร์ตเมนต์กำลังนั่งให้อาหารกันอยู่ที่มุมอพาร์ตเมนต์มุมหนึ่งด้านล่างครับก็ให้กันไปให้กันมาแต่แล้วครับจู่ๆเนี่ยคุณปาร์คก็เหมือนหงายหลังปักลงไปที่พื้นอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆตามด้วยเพื่อนของคุณปาร์คครับก็อยู่ในลักษณะอาการเดียวกันก็คือหงายหลังล้มหมดสติลงไปเลย เวลาผ่านไปไม่นานครับมีคนมาพบทั้งคุณปาร์คแล้วก็เพื่อนของคุณปาร์คเนี่ยล้มหมดสติอยู่ที่ด้านล่างอพาร์ตเมนต์ก็เลยมีการโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับแล้วก็หน่วยพยาบาลมายังที่เกิดเหตุ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจครับมายังที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็มาตรวจสอบดูนะว่าเฮ้ยอยู่ๆเนี่ยคนเราเนี่ยนั่งให้อาหารแมวอยู่ดีๆอยู่ๆจะล้มหงายตึงหมดสติลงไปแบบนั้นได้อย่างไรใช่ไหมครับปรากฏว่าตำรวจก็ไปหาหลักฐานอะไรต่างๆแถวๆบริเวณนั้นแล้วเขาก็ได้พบกับหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันน่าตกใจมากๆเลยครับหลักฐานชิ้นนั้นก็คืออิฐครับเพื่อนๆอิฐที่มีความยาวถึง20เซนติเมตรครับแล้วก็สูงอีก10เซนติเมตรความหนักของมันนะครับน้ำหนักของมันเนี่ยหนักถึง 1.8 กิโลหรือว่าราวๆเกือบๆ2กิโลเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะมีใครบางคนหรือว่าเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้อิฐก้อนใหญ่ก้อนเนี้ยหล่นลงมา กระแทกกับศีรษะของคุณปาร์คแล้วก็เพื่อนของคุณปาร์คนั่นเอง ความน่าเศร้าก็คือ คุณปาร์คเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยครับก็คาดว่ามันน่าจะรุนแรงมากๆเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆเพราะว่ามันก็หนักแล้วก็ก้อนใหญ่มากๆในขณะที่เพื่อนของคุณปาร์คเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับกะโหลกศีรษะเนี่ยแตกนะครับแล้วก็ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอย่างเร่งด่วนสิ่งนี้มันสร้างความน่าตกใจครับแล้วก็น่าสยดสยองให้กับผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นรวมถึงคนที่ได้รับฟังข่าวนี้ด้วยนะครับหลายๆคนก็คิดว่ามันคืออุบัติเหตุหรือเปล่านะหรือสุดท้ายมันอาจจะเป็นการจงใจฆาตกรรมโดยใครบางคนครับเมื่อมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บครับแน่นอนว่านี่คือคดีนะครับเป็นคดีฆาตกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะอาจจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามอย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำการสืบสวนสอบสวนคดีนี้อย่างเข้มข้นครับเนื่องจากมันก็เป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากผู้คนเหมือนกันตำรวจก็ไปเรียกมาเลยครับชาวบ้านคนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นทั้งในอพาร์ตเมนต์เองแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์เนี่ยมาสอบปากคำหลายสิบคนเลยครับรวมถึงมีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยคือโชคดีมากครับที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยมีกล้องวงจรปิดในหลายๆมุมตำรวจก็ไล่เช็คครับดูทุกมุมเลยในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนาะปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ชุดหนึ่งครับช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้ตำรวจเนี่ยรู้สึกประหลาดใจแล้วก็ตกใจมากๆเพราะภาพที่จับได้เนี่ยมันเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับเพื่อนๆอยู่บริเวณชั้นดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์เพื่อนๆคิดภาพตามเนาะอยู่บนชั้นดาดฟ้าแล้วก็ทำลักษณะเหมือนกำลังเล่นโยนอะไรบางอย่างลงมาซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแล้วเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีอิฐไอ้ขนาดเกือบๆ2กิโลที่เป็นอาวุธสังหารคุณปาร์คเนี่ยถูกโยนลงมาโดยคนกลุ่มนี้ด้วย ที่ตำรวจตกใจคืออะไรรู้ไหมครับที่ตำรวจตกใจเพราะว่าคนกลุ่มที่ว่านี้เป็นเพียงเด็กๆครับดูจากสายตาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเด็กระดับประถมเท่านั้นเองไม่น่าจะเกินประถมไปได้ตำรวจก็เฮ้ยนี่มันเด็กระดับประถมเนี่ยมาเล่นอะไรกันอันตรายขนาดนี้เลยเหรออย่างไรก็ตามครับหลักฐานมันบอกขนาดนี้แล้วตำรวจก็ต้องไปตามตัวก่อนนะว่ากลุ่มเด็กทั้งหมดเนี่ยที่อยู่บนดาดฟ้าณวันนั้นเขาทำจริงหรือเปล่าทำไปเพื่ออะไรและเขาเป็นใครกันแน่ จากการวิเคราะห์ภาพในกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อนๆก็เห็นได้ชัดนะครับว่ากลุ่มเด็กที่โยนสิ่งของลงมาต่างๆเนี่ยมีกันอยู่3คนครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะไปหาเด็กเนี่ยเขาจะพยายามเก็บข้อมูลด้านอื่นๆก่อนเพื่อเป็นการเหมือนป้องกันแล้วก็โปรเทคเด็กอยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็มีการไปสอบถามจนกระทั่งรู้ว่าเด็ก3คนนี้เป็นใครเด็ก3คนนี้ครับมีอายุเพียงแค่อยู่ในช่วง 9-11 ปีเท่านั้นเองครับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นเด็กประถมหมดเลยอย่างที่พี่แฮมบอกไปเนาะโดยเด็กทั้ง3คนนี้ลักษณะพฤติการของเขาก่อนนะครับคือก่อนที่เขาจะโยนลงไปเนี่ยเหมือนเด็ก3คนนี้ชะโงกลงไปดูด้วยเนาะคือเขาอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหมเขาก็ชะโงกไปดูข้างล่างว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่หรือเปล่าหลังจากนั้นก็เหมือนมีการโยนทั้งเศษไม้ครับเศษหินแล้วก็รวมไปถึงอิฐก้อนใหญ่เนี่ยลงไปข้างล่างมีหนำซ้ำครับเพื่อนๆหลังจากโยนลงไปแล้วเด็กๆทั้ง3คนเหมือนชะโงกหน้าลงไปดูด้วยนะครับว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการโยนสิ่งของลงไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างตำรวจครับมีการไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมบริเวณชั้นดาดฟ้าตรงนั้นแล้วก็พบกับ รอยเท้าครับรอยเท้าของเด็กทั้ง3คนแบบชัดเจนมากๆคราวนี้พอเห็นทั้งพฤติกรรมของเด็กพฤติการของเด็กรวมถึงหลักฐานอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางไปเลยครับไปตามหาเด็กทั้ง3คนนี้เพื่อมาสอบปากคำ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้นำเด็กทั้ง3คนเนี่ยมาสอบปากคำเนี่ยปรากฏว่าตำรวจก็ได้รับคำสารภาพจากเด็กคนหนึ่งครับซึ่งเป็นคนที่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนโยนอิฐลงมาจริงๆและที่น่าตกใจก็คือคนที่โยนอิฐมาเนี่ยคือเด็กที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่ม3คนนี้เลยครับนั่นก็คือน้องที่มีอายุเพียงแค่9ขวบเท่านั้นหรือราวๆป.3 ป.4 เท่านั้นเองครับเพื่อนๆตำรวจก็ไปถามนะว่าเอ้าน้องเนี่ยอิฐก้อนใหญ่ขนาดนี้ไปโยนลงมาทำไม เด็ก9ขวบคนนี้ก็ตอบขึ้นมาแบบรวดเร็วเลยครับเขาบอกว่าอ๋อเขาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องแรงโน้มถ่วงไงแรงโน้มถ่วงของโลกโยนของลงมาแล้วก็มาดูว่ามันตกหรือเปล่าก็เรียนตามที่เรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนตำรวจครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะก็มีการไปสอบถามคุณครูครับปรากฏว่าคุณครูวิทยาศาสตร์เนี่ยของน้อง9ขวบบอกว่าไม่มีครับไม่ได้มีการเรียนการสอนเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกในตอนนั้นเลยนะครับแถมต่อให้มีเนี่ยคุณครูก็คิดว่ามันไม่มีทางเลยที่คุณครูจะให้เด็กเนี่ยไปทดลองอะไรแบบนี้ด้วยตัวเองดังนั้นฟังมาถึงตรงนี้ตำรวจก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นข้ออ้างของเด็กมากกว่าประกอบกับหลักฐานครับที่พี่แฮมเล่าให้ฟังในภาพวงจรปิดจำได้ใช่ไหมครับว่าเด็กเนี่ยลักษณะเหมือนเขาเนี่ยโง้มตัวลงไปดูก่อนเนาะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีอะไรจากนั้นค่อยโยนลงไปครับลักษณะเหมือนเด็กเนี่ยสามารถที่จะล็อกเป้าหมายแล้วว่าข้างล่างเนี่ยเขาตั้งใจจะโยนใส่อะไรหรือเปล่าเสร็จแล้วตัวเองเนี่ยก็โยนสิ่งของเหล่านั้นลงไป มีหนำซ้ำจำได้ใช่ไหมที่พี่แฮมบอกว่าเขาตามก้มไปดูผลลัพธ์ด้วย ดังนั้นแล้วมันดูเหมือนมีเจตนาครับที่จะทำสิ่งนี้โดยหวังผลลัพธ์มากกว่าการทดลองวิทยาศาสตร์ตามที่เด็กกล่าวอ้าง ในขณะที่เด็กคนอื่นๆครับก็ยอมรับแหละว่าตัวเองเนี่ยก็โยนเหมือนกัน แต่ว่าตัวเองเนี่ยโยนเป็นพวกเศษหินหรือว่ากิ่งไม้ลงมามากกว่าตำรวจครับก็พยายามสอบปากคำต่อว่าเฮ้ยไม่รู้จริงๆหรอว่าข้างล่างเนี่ยมีคนอยู่นะแล้วคุณไปโยนก้อนอิฐขนาดนั้นลงไปเนี่ยโดนคนเนี่ยยังไงก็ต้องได้รับบาดเจ็บทำให้คนอื่นบาดเจ็บแน่ๆ เด็กวัย9 ขวบคนนี้ก็บอกว่าไม่เห็นหรอกจะไปเห็นได้ยังไงอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันมีพุ่มไม้อยู่ดังนั้นเนี่ยมันก็มีพุ่มไม้ขวางเขามองไม่เห็นว่าข้างล่างพื้นเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างเด็กๆเนี่ยก็บอกว่าเขาแค่ต้องการแบบจะโยนให้หินโยนให้อิฐเนี่ยมันไปติดอยู่ที่พุ่มไม้เท่านั้นเองครับและก็นี่คือสิ่งที่เด็กเนี่ยพยายามที่จะวีโต้หรือว่าตอบกลับมาจากการสอบสัมภาษณ์สอบปากคำของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับแล้วก็ฝ่ายอัยการเนี่ยก็รวบรวมทั้งหลักฐานแล้วก็คำรับสารภาพนะครับของเด็กๆเนี่ยไปดำเนินการกระบวนการทางชั้นศาลนะครับเพื่อตัดสินคดีต่อไปเด็กๆทั้ง3คนครับก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีในศาลเยาวชนเพราะว่ายังมีอายุแบบน้อยมากๆครับ 9-11 ปีเท่านั้นเอง และด้วยความว่าเยาวชนนี่แหละครับเพื่อนๆมันทำให้ผลการตัดสินเนี่ยออกมาว่าเด็กๆทั้ง3คนรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับของเด็กๆทั้ง3คนเนี่ย ไม่มีความผิดครับแล้วก็ไม่ต้องได้รับโทษใดๆเลยนะครับ แน่นอนว่าพอศาลเยาวชนตัดสินออกมาแบบนี้เสียงของสังคมเนี่ยมันแตกออกมาเป็น2ด้านอย่างชัดเจนเลยครับ ด้านแรกเลยเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ออกมาปกป้องเด็กๆคือหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่าเด็กๆเนี่ยเด็กเกินไปครับเด็กแค่9ขวบเองน้องอาจจะไม่รู้นะครับว่าการกระทำเหล่านี้มันอาจจะส่งผลเสียหายถึงระดับไปพรากชีวิตของใครได้เลยครับดังนั้นเด็กๆเนี่ยก็คงจะรู้เท่าไม่ถึงการบวกกับ1อคติในใจครับเพื่อนๆอย่างที่พี่แฮมบอกไปนะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ชอบแคทมัมครับเขาไม่ชอบป้าแมวเขาไม่ชอบคุณปาร์คเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหลายๆคนเนี่ยออกมาสรรเสริญเลยนะครับว่าเด็กคนนี้คือฮีโร่ในการรักษาความสะอาดของอพาร์ตเมนต์ด้วยซ้ำแม่เป็นความคิดที่ใจร้ายมากๆนะครับในมุมมองพี่แฮมเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยการที่ได้กำจัดคุณปาร์คออกไปเนี่ยมันเป็นการช่วยให้สาธารณชนครับให้คนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยอยู่กันอย่างถูกสุขลักษณะมากยิ่งขึ้นครับนี่คือความคิดของคนกลุ่มหนึ่งเนาะที่เขาเห็นด้วย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งครับในกลุ่มคนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยต่อให้คุณปาร์คเนี่ยจะเป็นป้าแมวเนาะไปสร้างปัญหาไปสร้างความเดือดร้อนอย่างไรเนี่ยมันก็น่าจะมีกระบวนการหรือว่ามีกฎหมายต่างๆเนี่ยในการเข้าไปแก้ปัญหาอย่างถูกต้องการที่คุณไปพรากชีวิตของใครสักคนหนึ่งไปทำร้ายใครสักคนหนึ่งเพียงเพราะเขาทำไม่ถูกใจหรือทำไม่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นนะครับในบ้านเมืองที่มันมีกฎหมายเนาะมีขื่อมีแปรแบบนี้เขาก็มองว่าคุณปาร์คเนี่ยตายฟรีครับตายไปฟรีๆโดยที่ไม่ได้รับความยุติธรรมกลับมาเลยสิ่งเหล่านี้ครับมันกลายเป็นคดีที่แบบโหโด่งดังมากๆในประเทศเกาหลีใต้ครับมันโด่งดังขนาดไหนรู้ไหมครับเพื่อนๆมันโด่งดังถึงขนาดถูกนำมาดัดแปลงเป็นบทภาพยนตร์ครับอยู่ในซีรีส์เรื่องดังนั่นก็คือ Juvenile Justice นั่นเองซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ครับได้มีการนำเรื่องราวของเด็กเนาะที่โยนอิฐเนี่ยลงมาจากด้านบนตึกนะครับลงมาโดนคนข้างล่างจนเสียชีวิตเนี่ยเข้ามาผูกเป็นปมสำคัญในเรื่องราวนี้ด้วยซึ่งพี่แฮมขออนุญาตไม่เล่านะครับเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญของเรื่องราวซีรีส์นี้เลยทีเดียวครับดังนั้นใครยังไม่เคยดูก็ไปดูกันได้เนาะมันมีความเข้มข้นมากๆเกี่ยวกับกระบวนการตัดสินศาลนะครับเยาวชนซึ่งพี่แฮมก็ดูจบแล้วแล้วก็สนุกมากๆเลยครับอย่างไรก็ตามครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันไม่สนุกเลยครับเพื่อนๆและมันก็ปิดตัวลงไปแบบน่าเศร้าซึ่งมันก็ได้ฝากประเด็นทิ้งท้ายให้เราเนี่ยคิดในอีกหลายๆแง่มุมจากเรื่องราวที่พี่แฮมเล่าในวันนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการตัดสินโทษเยาวชนนะครับซึ่งไม่ต้องที่เกาหลีใต้นะที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ครับพวกคดีแบบลูกฉันเป็นคนดีทั้งหลายแหล่เนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เยาวชนเหล่านั้นกระทำลงไปเนี่ยมันสมควรที่จะได้รับโทษแบบเยาวชนหรือควรจะได้รับการพิจารณาใหม่กลายเป็นโทษแบบผู้ใหญ่กันแน่เจตนาแบบไหนนะที่ถูกตัดสินในสิ่งที่ถูกต้องนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงในสังคมเนาะว่า18 ปีคืออายุที่ยังควรระบุว่าเป็นเยาวชนอยู่หรือเปล่าหรือควรจะเป็นแบบไหนแล้วอย่างไหนล่ะที่เรายัง define นะครับหรือว่ายังจำกัดขอบเขตว่านี่แหละยังเป็นความคิดยังเป็นดุลยพินิจของเยาวชนอันนี้เซนซิทีฟแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆยังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์บอกพี่แฮมกันไว้ได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของแมวจรแล้วก็สุนัขจรครับในปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่แพร่หลายเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆซึ่งพี่แฮมเชื่อว่าตามหลักแล้วเนี่ยก็น่าจะมีกระบวนการนะครับในการที่จะดูแลสุนัขแล้วก็น้องแมวเหล่านี้ให้แบบอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมเนาะแล้วก็ลดปริมาณสุนัขจรแมวจรลงไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องหมาน้องแมวเนี่ยทุกตัวที่เกิดมาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีคุณค่าใช่ไหมครับเขาควรจะมีเจ้าของที่ดีเนาะควรจะมีคนดูแลที่ดี ดังนั้นสุนัขจรหรือแมวจรเนี่ยก็ควรที่จะได้รับการดูแลในลักษณะเป็นการไปทำหมันซะหรือว่ามีเจ้าหน้าที่มาดูแลเพื่อไม่ให้มีการแพร่พันธุ์ไปมากกว่าเดิม ซึ่งอันนี้ก็จะว่ากันไปตามกระบวนการระเบียบของแต่ละเมืองแต่ละสังคมไปนะครับ แต่อย่างในเกาหลีเองเนี่ยหลังจากเกิดคดีนี้ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มแอนตี้แมวอะครับแบบไม่ชอบแมวเกลียดแมวมากๆเนี่ยเดิมทีเนี่ยเขาก็มีแบบพวกคำพูดที่แบบด่าทอแมวอะไรต่างๆอยู่ในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับปรากฏว่าพอคดีนี้มันดังขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่ามันออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นครับ อย่างตอนที่คดีนี้มันดังขึ้นมาเนี่ยพี่แฮมก็ไป search หาข้อมูลมา ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีการแบบพูดเนาะในกลุ่มของแอนตี้แมวก็บอกว่าเฮ้ยปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เด็ก9ขวบคนนั้น หรือไม่ได้อยู่ที่คุณปาร์คหรอก ปัญหาคืออยู่ที่ไอ้แมวสกปรกเหล่านั้นต่างหาก ทางที่ดีเนี่ยไม่ควรจะไปฆ่าคุณปาร์คหรือจับเด็กเข้าคุก แต่ควรจะฆ่าแมวเหล่านั้นให้หมด แถมในเว็บบอร์ดนะครับของคนที่เขาเกลียดน้องแมวเนี่ยเขาก็จะแบบโหใส่สารพัดวิธีในการกำจัดน้องแมว ซึ่งพี่แฮมไม่นำมาพูดนะครับ ซึ่งมันใจร้ายมากๆเลย แต่อย่างที่บอกไปครับ นอกจากในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยพอหลังจากคดีนี้มันบูมมันดังขึ้นมาเนี่ยมันออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงครับเพื่อนๆ เริ่มมีคนที่แบบถูกทำร้ายนะคนที่ไปให้อาหารแมวเนี่ยถูกทำร้ายโดยกลุ่มคนที่เขาแบบไม่เห็นด้วยครับ หรือมีการแบบตั้งป้ายปักไว้เนาะเป็นลักษณะคำขู่เลย ประมาณว่าอย่าให้อาหารแมว ถ้าฉันจับได้ ฉันจะตัดมือแกทิ้ง อะไรแบบนี้เลยครับ แบบรุนแรงมากๆเลย ดังนั้นครับเพื่อนๆ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พี่แฮมคิดว่าทางภาครัฐเองครับต้องเข้ามาดูแลเนาะไม่ใช่ดูแลแค่ประชาชนเท่านั้น แต่ต้องดูแลสิ่งมีชีวิตต่างๆครับที่อาศัยอยู่ร่วมกับประชาชนในประเทศด้วย จัดระเบียบครับดูแลสุขลักษณะให้ดีพี่แฮมเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ และก็มีความสุขนะครับ เพียงแต่ว่าจัดระเบียบให้เขาหน่อย อย่าไปสร้างความรบกวนให้คนอื่นเนาะอย่าไปสร้างแบบปัญหาให้กับใคร เชื่อว่าสุดท้ายมันสามารถที่จะหาทางออกร่วมกันได้นะครับ ปิดท้ายด้วยเลขของสถิตินิดนึงครับพี่แอมก็ไปสำรวจต่อนะคือมีความอยากรู้ใคร่รู้มากๆเกี่ยวกับเรื่องของ cat mom นะครับหรือว่า cat dad เนาะคือในเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะมีคนที่แบบชอบให้อาหารแมวแบบนี้แหละที่เขาจะเรียกว่าป้าแมวหรือว่าลุงแมวก็ตามมีผู้ชายด้วยนะเขาก็มีการไปสำรวจครับว่าในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีคนที่เป็นป้าแมวแล้วก็ลุงแมวเนี่ยรวมๆกันแล้วทั้งประเทศมีมากถึง 3,000 คนเลยนะครับเพื่อนๆคือไม่ใช่น้อยเนาะ 3,000 คนเลยเนี่ยที่สถาปนาตัวเองนะครับมาให้อาหารแมวเหล่านี้ และที่น่าตกใจกว่าก็คือจำนวนแมวจรเฉพาะน้องแมวอย่างเดียวนะไม่เอาน้องหมานะแมวจรอย่างเดียวในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีมากถึง 250,000 ตัวครับคือเยอะมากๆเลย ซึ่งปัญหาของแมวจรแล้วก็ป้าแมวลุงแมวเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาครับที่ทางประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขากำลังเร่งแก้ปัญหาครับอย่างถูกวิธีเนาะไม่ใช่แบบเอาไปฆ่าไปฟันกัน เขาก็กำลังดูแลอยู่ครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เป็นอย่างไร แต่ว่าข้อมูลในประเทศไทยนี่อันนี้พี่แฮมหาไม่เจอจริงๆนะครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมูลว่ามีป้าแมวลุงแมวอยู่ในประเทศไทยกี่คนหรือว่ามีแมวจรสุนัขจรอยู่ในเมืองไทยมากเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถที่จะมาแปะคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ครับสุดท้ายนี้ครับไม่ว่าเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้เกี่ยวกับการตัดสินเยาวชนหรือแม้แต่เรื่องของแมวจรสุนัขจรเนี่ยเพื่อนๆมาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับพี่แฮมอย่างสุภาพนะครับทุกคนมีศักดิ์มีสีแล้วก็มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นคนละครั้งหรือว่าคนละมากกว่า1ครั้งก็ได้แต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปริดรอนนะครับหรือว่าไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นยังไงพี่แฮมอยากให้สังคมพี่แฮมเนี่ยเป็นสังคมที่ดีมีคุณภาพแล้วก็แลกเปลี่ยนกันด้วยความรู้แล้วก็เป็นความจริงนะครับที่เราพูดคุยกันในช่องของพี่แฮมละกันนะ สุดท้ายนี้ครับอย่างที่บอกว่าจิตใจของมนุษย์ครับที่มันเป็นสีดำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีอุปกรณ์ใดมาเปลี่ยนให้เป็นสีขาวได้ในทันทีทันใดครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยอากาศกับเพื่อนๆ PM 2.5 มลพิษฝุ่นควันพิษอะไรต่างๆเนี่ยเราทำให้บริสุทธิ์ได้ครับนั่นก็คือผู้สนับสนุนใจดีผู้ใหญ่ใจดีที่วันนี้พี่แฮมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่พี่แฮมทำยังไงฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับกับเครื่องฟอกอากาศ Levoit ครับที่มียอดขายอันดับหนึ่งจากประเทศสหรัฐอเมริกาดังนั้นเรื่องคุณภาพเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับฝากไว้ในใจของทุกคนเพราะว่าอากาศบริสุทธิ์เนี่ยเป็นของขวัญล้ำค่าที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ครับอย่าให้สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมาทำร้ายเราเนาะเชื่อพี่แฮมครับว่าของดีเนี่ยมันมีอยู่จริงครับอย่างที่พี่แฮมตั้งไว้ด้านหลังนี่เองใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฟังคดีนี้แล้วรู้สึกอยากจะแชร์ให้คนอื่นไม่ต้องลังเลครับกดแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังได้เลยฝากกดไลค์ครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กับพี่แฮมได้นะครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่เคยกด Subscribe เนี่ยหันไปดูนิดนึงครับกด Subscribe ให้พี่แฮมหรือยังจะได้เป็นกำลังใจให้พี่แฮมนะครับให้พี่แฮมรู้ว่ายังมีคนอยากดูแล้วก็อยากฟังพี่แฮมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับสุดท้ายพี่แฮมขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขครับขอให้ปีนี้เนี่ยโลกใจดีกับเรามากๆเนาะเป็นปีที่ดีของเราสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่กับอากาศดีๆอากาศบริสุทธิ์นะครับนั่นก็คืออย่าลืมไปดู Levoit นะครับเครื่องฟอกอากาศ Levoit ฝากไว้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆดูแลตัวเองดีๆแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ